ต้นลิเภาเป็นวัชพืชที่ขึ้นอยู่ตามสวนยางและป่ารกร้าง ซึ่งไม่มีใครเห็นคุณค่า ชาวบ้านใช้จักสานเป็นภาชนะที่ใช้ในชีวิตประจำวัน สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเห็นคุณค่าจึงทรงศึกษาและมุ่งมั่นพัฒนาเพื่อให้เป็นมากกว่างานหัตถกรรมพื้นบ้าน
ก่อนที่จะให้ราษฎรทำงานอะไรเนี่ยจะต้องท่านจะทรงศึกษาเองถึงถิ่นฐานที่มาของวัตถุดิบของท้องถิ่นต่างๆทรงเรียนรู้มาหมดเลยแล้วถึงจะเอาความรู้นั่นไปบอกราษฎรว่าลิเภานี่ต้องเก็บอายุเท่านี้นะแล้วเราต้องดูแลเขานะฮะรับสั่งว่าต่อไปมันจะไม่มีจะหายาก
เครื่องจักสานลิเภา นับเป็นงานประณีตศิลป์เก่าแก่ที่สันนิษฐานว่ามีต้นกำเนิดมาจากเมืองนครศรีธรรมราชในช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์
ก่อนหน้านั้นท่านได้มีกระเป๋าของสมเด็จพระพันวษาเป็นรูปหนังสือตกทอดมาถึงพระองค์ท่านสานด้วยเส้นย่านลิเภาจนถึงปัจจุบันนี้ก็100 ปีแล้วมันไม่เปื่อยไม่ยุ่ย ไม่เสื่อมสลายรับสั่งว่าอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ของย่านลิเภามีไม่กี่ชิ้นก็สามารถทำงานที่สร้างเงินให้เราได้เลยก็เลยส่งเสริมให้ราษฎรจักสานย่านลิเภา
งานหัตถศิลป์ย่านลิเภาที่ทรงฟื้นฟูขึ้นนี้ จึงช่วยสร้างรายได้ให้แก่ราษฎรพร้อมกับการรักษางานศิลป์อันล้ำค่านี้ให้อยู่คู่แผ่นดินสืบไป